สวัสดีค่ะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นยืนหุ่มอีหยังกันอยู่พุ่น พุ่นน่ะ เพิ่นยืนหุ่มอีหยังกัน
นี่
บวชทดแทน
พี่เก่งเอาสีไหน อันนี้สีฟ้าแล้ว ชมพูดำเหรอ
มันมีชมพูดำ
เออฉันจะกินสีเดียวกับแบบของเธอ
ว่าอยากได้
สวัสดีติ้วหลน อืมเห็นแต่ปาก
อืม
หน้าฉันสดไหม
ชมพูดำมีอยู่ห้อง
ติ้วหลนจะได้สีอะไรน
พี่จาง
เออพี่จ้างมา
ะ
พี่ต่างคือคนที่ตามถ่ายหนูมา
เดี๋ยว
อืม
นานมาก
ไหน นี่หรอชื่ออะไรนะ
นี่เพิ่งมาจากใช่ไหมเพิ่งมาใช่ไหม มาจากสายค่ะ
ไอ้มาแต่ไร บ่บอกกับลูกเนี่ยใส่เสื้อ
นี่ใส่เสื้อพ่อ
เออใส่เสื้อฮัก
นอกว่านะ
เห็นว่า FC ตัวจริงเนี่ยไม่ใส่พ่อตุ้ยไม่ใส่พี่หลิวไม่ใส่
แพง ใส่ค่ะนี่
โน
โอ้ยข่อยงานจ้ะ อยากใส่ พ่ออยากใส่อยู่แต่ว่าพ่อบ่มี
อ่ะไอ
พ่อทำงานจ้ะ
มันเป็นแก้วเก็บความเย็นนะคะสีเหมือนกัน
มียังนี่
พ่อทำงานจ้ะ
มันได้สีชมพู
พี่ติ้วหลน
ติ้วหลนเร็วๆ
พี่ติ้วหลนเอาสีไหน
กองซุมกองซุม
มีสี นี่
มันมีสีอะไร
เอาเลยสียังก็ได้
เงินแล้วก็สีขาว
เอาสี
ถ้าสีแบบหนูจะเป็นแบบนี้
อ๋อ
เงินตรงไหน
อันนี้ของหนูเหรอ นั่นเดี๋ยวมันจะหลงกันเอาสีขาวก็ได้ครับเตง
สีขาวก็สวยเหมือนกัน
สีขาวสีเงินก็มีนะ
หรือว่าสีเงินป่ะ
เฮ้ยสวย
นี่
เอาสีเงินก็ได้หนู
สีเงิน
สีเงิน
มันสวยเหรอ
สีขาวพี่เป็นคนสกปรก
เนี่ยสีเงิน
สีเงินมันเป็นแบบเหมือน
<laughs>
ยังก่อน คอลเลกชัน
คอลเลคชัน
โอ้ยสวย
เอาสีเงินเหรอคะ
เนี่ยแต่ตัวนี้สวยตุ๊กตา
สีเงินครับเตง
เออแปลกเนาะคนที่ออกมาสีเงิน
เอา จะได้มีเงิน
เอ
อ๋อ
อ
ให้พี่เจ้าหลิวนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาผู้ใดอีกผู้ใดอีก
มีจำนวนจำกัด
นี่ เราได้แล้วเรียบร้อย นี่
สวัสดีครับ
พี่นุ๊กได้สีอะไร
คนบ้านเดียวกัน
สีชมพูเอาฝากถ่ายเนี่ยอย่าเฝ้า
ฝากจังได
สิไปคุยกับครูถือสองกล่องเลยเอา ถือให้เลยสองกล่อง
ใครจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไป
พี่นัทถือมาค่ะ
แกะแก้วน้ำนะครับแก้วน้ำจาก
งั้นเราซ้อม3 ทุ่ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่นัท หนูเอาแก้วมาให้
จินตนาการก่อน
พี่นัทต้องชอบสีนี้แน่นอน
ชอบขอบคุณครับ
เอาสีฟ้าหรือว่าสี
สีฟ้าครับ ขอบคุณครับขอบคุณน้องอาแพงนะครับเตง
พี่โควิดค่ะพี่โควิดชอบสีไหน
ผู้บีกับมาได้เลย
ไปโชว์ดู
น้องตุ่นมา
น้องนัดโชว์นะ
ไม่พี่นัทเอาสีอะไรพี่เอา
เที่ยวสีฟ้า
มันจะหลงกัน
ว้าย
เอาสีกันมันจะหลงกัน
น่ารักมากครับ
อืม
สวย
สวยมาก สีชมพูคือคนเลย คือคนรับเลยสีชมพู
อันนี้ผู้ใดนี่นี่ อันนี้ผู้ใด
บักแก้มมาเลย
ขอบคุณครับโอ้ยน่ารัก เอาแก้วมาให้นะที่รัก ครับจริงครับ
เชียงเมียง
สีฟ้า
เชียงเมียง
ครับแกะให้ดูได้ไหมได้ รีวิว ใส่น้ำเลือดออกให้แล้วนะใส่ครับ
โอ้ได้สีสวยเนี่ย
อันนี้คือแบรนด์ที่แพงมาเนี่ยแบรนด์ยังเนี่ย
ดับแน่เลย
แบรนด์ยังก็ไม่รู้
เอาไปเสียบนะ
กระตุก3 เดือนเลย
ครับขอบคุณครับ
แป๊บนึง
ขอบคุณพี่แพงนะคะเจแน่นแบบนั้น
อันนี้ค้างอยากแต่น้ำกล่องเนี่ยมันหมุนบ่ได้บ่
แมน เอาบัตรหันมาทางนี้คือ คนบกว่ะ
คนบกอ่ะยังหาคนเขาเบิ่งติเลย เอาอีหลาคือนั่งอยู่ผู้เดียว ใช่เอาแก้วเดียวก็พอ อีหลานั่งอยู่ผู้เดียวผู้เดียวใส่หอดท้องเอิดบยานท้องหายติเพียงมาตั้งไว้คือ พี่ตะกายก็ได้
เอาสีชมพู เอ้ยสีขาวสีขาวก็ได้
อุตส่าห์ดีใจที่พึ่งไม่ได้
เอาบักท่านแรกเอา เอาบักท่านแรกเอา เอาบักท่านแรกเอา
เขาก็ปูสาดนางกินตำมะฮุ่งอยู่แกงเนี่ย
พี่พึ่งบอกว่าเอาบักทันแรกเอาไว้
เงินเป็นแบบพี่หลิว
ไหนพี่ริวแกะดูดิมันเป็นยังไง
แน่ๆสินะคะขาวเดือนละขาว
แกะเบิ้งมันเป็นยังไงแกะเบิ้ง
เอาหล่ะคือก็ได้
แกะให้เบิ้งแหน่มันเป็นยังไงแกะให้เบิ้งแหน่ สิเบิ้งเอาน้องกับไปย่างแจกผู้ใดอีกบ่เนี่ย พี่มานา
ไม่ต้องว้าวไปเลย
อะไรเนี่ย รีวิวก่อน
รีวิวให้รีวิวดู
อะไรครับอันนี้แก้วน้ำหรอ เป็นตะกินตู้มือไทยละน้ำเนี่ย
อุ้ยสีสวย
อุ้ยสวยจังทีนี้ ขอบคุณน้องสาว ขอบคุณนะ ขอบคุณหลายๆด้วยงามหลาย
เซเบิ้งรูปอันในแก้วตรงปกบ่เบิ้งรู้ล่ะรีวิว
กระตุกแบบตุ๊กตา
อ่า
บาร์บี้
มันเหลืออยู่อีกเดี๋ยวรอพี่ๆเขามาก่อน
อันนี้คือสีงามกว่ามูค่ะเนี่ย อืม
โอ้ยอีก2 นาทีกับโบเจ็บก็แตกแต่นี้แบตก็เลยสีดาบก่อน
เอาอีหล่าเหลืออีก
หมดแล้วเดี๋ยวรอพี่มา น้องหมิว
เหลือน้องหมิวอ่ะเหลือน้องหมิวเหลือน้องหมิว
เดี๋ยวน้องมิวเดี๋ยวน้องมิวไปเอามาอีกไปเอามาอีก
ใส่ใจ
เหลือน้องหมิวแล้วน้องหมิว
ใช่เบิ้ง โอ้สีนี่พี่โควิดงามตัวนี้สีขาวดำเขาเอิ้นสีหยังสีเงินบ่
สีขาวสวยมากครับ
เออมักสีนี่แหมเท่เนาะ
สีนี่เท่นะครับเนาะ
อืมเอ้ยเหมาะกับคนเท่ๆแบบเรา
น้องฮักแพงเลือกให้
<laughs> ว่าดีแฮงครับ
<laughs> เออเออสวยสวยแก้วสวย
สู้ๆครับ
เออ โอ้สีงามมีสีชมพูสีขาวกับมีหยังมีสองสีบ่เขาได้สีหยังสิเบิ่ง
มีเงิน
สีเนี้ยสวยดีอ่ะขาวดำอ่ะเท่ๆ
ไม่มันให้ตามความหวานของแหวน
เออเหรอ น้องหมิวกับ น้องหมิวกับเมย์เอามาแจกน้องพร้อม
หมดแล้วรอพี่มาก่อน
สั่งมาจากหลายปานใดเนี่ย
ทั้งหมดมี100ใบค่ะ แต่ว่าพ่ออมรินทร์ให้เอามาแจกพี่ๆในวง20ใบ
อ่า
แล้วก็ไว้แจกพ่อแม่อีก80ใบ แต่ตอนนี้แจกไปแล้ว4-5ใบ
เออ เออ
เชิญชวนพ่อแม่เขาไปร่วมกิจกรรมด้วย
ผู้ใดอยากได้นะคะ ตอนนี้เหลือบ่หลายแล้ว เหลือบ่หลายอีหลีแล้วก็หนูไม่สามารถที่จะล็อกไว้ให้ใครได้ ทุกคนเท่าเทียมกันหมด FC พ่อแม่ทุกคนให้เกียรติเท่ากันนะคะ
อืม
บ่มีการแบบว่าทักมาอยากได้นู่นเอาไว้ให้แม่ไม่ได้นะคะพ่อแม่ผู้ใดอยากได้ เข้าไปเล่นกิจกรรมในไลฟ์สดช่องฮักแพงลำเพลิน OFFiCIAL ได้นะคะ
ฝากกลุ่มปิดด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็กลุ่มปิดนะคะเปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ วันที่ 11 ตุลาคมนี้นะคะ ยังบ่เปิดเด้แต่ว่า ยังไม่เปิดวงแต่ว่าเปิดขายบัตรแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะราคา 129 บาทนะคะ
อืม
เป็นกลุ่มปิด ผู้ใดบ่ได้มาก็ซื้อบัตรเข้ามาให้กำลังใจกันด้วยค่ะ
เข้า เข้ากลุ่มได้แล้วตั้งแต่วันนี้เฝ้าซื้อเด้อตอนเนิ่นๆอืม
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะหรือว่าผู้ใดสิมาเบิ่งหน้างานก็สิเป็นราคาบัตรอีกราคาหนึ่งเนาะค่ะอาจจะถูกลงก็ได้
อืม อ่า
แล้วก็มาสัมผัสบรรยากาศหน้าเวทีนะคะ
โอเคอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณน้องฮักแพงสำหรับแก้วมื้อนี้เอามาแจก
ขอบคุณพ่อมารินด้วยนะคะ
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงนะคะพี่น้องค่ะขอบพระคุณพ่ออมรินทร์ด้วยนะคะ ที่มีของสมนาคุณมาให้พวกเราทุกคน happy มีความสุขค่ะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สวัสดีจ้า